อยากมีผิวพรรณที่เนียนนวลผุดผ่องนุ่มละมุนเหมือนที่เขาว่ากันเนี่ย มันจำเป็นต้องใช้ครีมแพงๆไหมคะคุณหมอ หรือว่าเราต้องเข้าคลินิกไหมคะ หรือมีวิธีที่สามารถทำได้โดยพื้นฐานทั่วไปยังไงบ้าง
ช่วงนี้เจอน้องๆเนี่ยเดี๋ยวนี้นะคะอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ใช้ครีมแล้วก็กินอาหารเสริมมากมายเลย
อืม
จริงๆแล้วก็คืออายุน้อยๆเนี่ยนะคะ ผิวพรรณจะสวยงาม อย่างเด็กทารกเนี่ยนะคะ ผิวพรรณสวยงามไม่ต้องไปทาครีมทาอะไรเลย
อืม
แต่เมื่อวัยมากขึ้นนะคะ ก็จะผิวก็จะเริ่มเหี่ยวย่น การขาดอุ้มน้ำก็จะต้องใช้ครีมต่างๆบำรุงช่วย รวมถึงการรับประทานอาหาร มีเรื่องหนึ่งก็คือการลดไขมัน ก็คือคุณผู้หญิงทุกคนเนี่ยอย่าให้ไขมันต่ำเกินไป
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีโรคเส้นเลือดอุดตันในสมอง
อืม
เส้นเลือดอุดตันหัวใจนะคะ การลดไขมันให้ต่ำมากๆ เช่นคอเลสเตอรอลต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ไตรกลีเซอไรด์ต่ำกว่า หนึ่งร้อย พวกนี้ผิวแห้ง พอผิวแห้งก็จะเกิดรอยย่น
ค่ะ
เกิดการเหี่ยวมาก ปัจจุบันการกินไข่แดงก็ไม่เชื่อว่าทำให้ไขมันสูงแล้ว ถ้าเราไม่ได้สูงเกินนะคะ แล้วก็กินไข่ มันเป็นไขมันตัวดีด้วยนะคะ ก็สรุปว่าการจะทำให้
ค่ะ
ก็คือจริงๆ anti aging ก็คือดูไม่แก่ เออ ดูไม่แก่ปัจจุบันนี้ถ้าตามธรรมชาติเนี่ย อย่างไรก็จะแก่บ้างแต่สามารถดีเลย์หรือทำให้ช้าลงได้ โดยการใช้ครีมบำรุงนะคะ การรับประทานอาหารเป็นประโยชน์นะคะ อาหารครบหมู่ อาจจะมีอาหารเสริมคือพวกวิตามินนะคะ วิตามิน บี ซึ่งการดูดซึมนะคะ เมื่ออายุมากขึ้นอาจจะดูดซึมได้น้อย หรือวิตามินต่างๆนะคะ ก็เสริมได้ ก็การเสริมวิตามินนั้นต้องระมัดระวังว่าอาจจะมีข้อห้ามในบางโรคนะคะ ก็อาจจะต้องปรึกษาการ
ค่ะ
การลดวัยเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ค่ะ ก็สมัยก่อนเนี่ย หกสิบ ปีเราจะรู้สึกว่าแก่มากเลย
<chuckles> ค่ะ
ปัจจุบันคนเกษียณกับคนไม่เกษียณ หกสิบ ปีขึ้นไปทีไม่ออก
<chuckles>
ทีนี้อีกอันนึงก็คือเรื่องมีดหมอนะคะ
ค่ะ
เรื่องมีดหมอนี่ก็แน่นอนค่ะว่าเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์เราก็จะเห็น เจ็ดสิบ ปี เอ่อ หน้าตาเท่ากับ สี่สิบ นะคะ แต่จริงๆก็คือจะไม่คงทนถาวรนะคะ
อืม
ก็ต้องไปทำอยู่เรื่อยๆ เนื่องจากว่าร่างกายก็จะมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าการฉีดฟิลเลอร์โบท็อกซ์ต่างๆ ก็สามารถลดวัยได้นะคะ แต่ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ธรรมชาติเป็นเช่นนั้น
ค่ะ
ก็คือสังขารย่อมเสื่อมไปตามกาลเวลานะคะ
อืม
แล้วปัจจุบันก็มีเทรนด์อีกเทรนด์นึงน้องต่างผม
ค่ะ ทำไมคะคุณหมอ?
จะมีเทรนด์คน ก็คือส่วนใหญ่ก็สมัยก่อนก็ย้อมกันเนาะ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ดูหงอกก่อนวัย
ค่ะ
ดูหงอกตามวัยนะคะ ปัจจุบันมีการปล่อยให้ผมเป็นสีเทาๆ
อา
นะคะ อ่า ก็เหมือนกับ highlight ผมเลย เพราะบางคนก็ชอบ
ค่ะ
highlight สีเทา สีขาวก็มี highlight ก็ปัจจุบันก็หลายคนก็ไม่ได้ไปย้อมไปอะไรแล้วนะคะ
<chuckles>
แต่ทำผมให้ดูสุขภาพดีเหมือนกับทำ highlight มานะคะ
รักคืออะไร